วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเลือกซื้อกวักมรกตให้คุ้มนะคะ ให้คุ้ม กับเงินที่เรา ตัดสินใจเลือกซื้อนะ โดยเฉพาะคนไหนที่ อยากจะเอาไปแยกขยาย หรืออยากจะเอาไปเพิ่มจำนวนนะคะ วิธีการเลือกซื้อกิกกี้แนะนำซื้อแบบนี้ค่ะ อย่างกอนี้นะกิกกี้ซื้อมาในราคา 190 บาท ที่ซื้อเพราะว่าเห็นจำนวนต้นเขาเยอะนะคะ แบบนี้เราสามารถเอาไว้แยก ได้หลายต้นค่ะ ซื้อมากอหนึ่งกอหนึ่งกระถาง190นะคะทุกคน แยกได้แบบนี้นะ ทั้งหมด 6 ต้น 6 ต้นเลยนะ 1 ต้นแบบนี้ 1 ต้น 2 ต้นแบบนี้เลยนะ ไม่มีการ ผ่าหัวนะ แยกหัวแบบธรรมชาติ เราก็ได้ทั้งหมด 6 ต้น ขายต้นละ 100 บาท ได้กำไรแน่นอนค่ะ